สวัสดีค่ะ
เชอเบลลลลินวิเศษแก้ว
สวัสดีค่ะ
วิววรรณรสวิเศษแก้ว
สวัสดีค่ะ
ลูกเกดเมทินี กิ่งพยม
อ้าว
ครับ
เดี๋ยวสิคะทำไมล่ะคะทำไมไม่เหมือนคนอื่นล่ะคะ
ฮะ เอาพี่มีครอบครัวแล้ว
บี้
ครับ
พี่ไม่ถือ
พี่ไม่ถือนะฮะ
ค่ะ
เรื่องแรกที่เราเจอกันคือ
ใช่ค่ะ บัลลังก์เมฆค่ะ
บัลลังก์เมฆละครเวทีเรื่องบัลลังก์เมฆ
ค่ะ ใช่
สมัยนั้นไม่เซ็กซี่ขนาดนี้พี่จำได้
ค่ะ สมัยมสองอะพี่
ม.2 ฮะ
ค่ะ
โหใส่กางเกงทหารมานี่จะออกรบ ดูวันนี้สิครับ10 ปีผ่านไป
ก็ยังเหมือนเดิม
วันนี้นายแม่มาดูด้วยนะ
จริงเหรอคะ
คุณนกสินใจเข้ามาดูด้วย
โอ้ยสวัสดีค่ะในแม่
สวัสดีรู้เหรอเขานั่งตรงไหน
ไม่รู้สวัสดีไว้ก่อนไงมารยาทดีไง โอ้ยพี่เบียร์
Nnui Nana ได้อยู่กันตั้งแต่บัลลังก์เมฆนะครับมีละครเวทีเรื่องรักจากใจนะฮะ
ใช่ค่ะ
ละครโทรทัศน์ก็อย่างเช่นคู่กรรมนะฮะ
ค่ะ จัดรักวิวาลวง
จัดรักวิวาลวงนะครับโหเยอะแยะมากมายเลยนะฮะแล้วส่วนเลยครับ
ค่ะใช่ค่ะ ขอโทษนะ
ดีครับถือเป็นการคืนกำไรในเลิฟ10 ปีไม่มีหยุดครับ คุณลูกเกดอย่าหยุดครับต่อเลยครับต่อเลยครับ
เดี๋ยวกันค่ะ
ขอเสียงกับสี่สาวเลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากจ้าเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทีมงานดูแลนะครับเดินดีๆครับ